เพจ Facebook ค่ะ เข้าไปเลยที่ Adventure TAD ของเรา
ผมมาแนะนำเหยื่อ spoon ที่ใช้กับงานกระสูบในเขื่อนนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้พิเศษจริงๆ ในตัวของ spool เนี่ยเป็นเกลียวเลยครับ สร้าง action ขึ้นในตัวตีออกไปแล้วกอเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ใน 1 กล่องจะมีมา 5 ตัวนะครับ มีทั้งหมด 10 กรัม 2 ตัว 14 กรัม 1 ตัว 21 กรัม 1 ตัว และก็ 28 กรัมนะครับ ใน 1 เซตมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ กับเหยื่อ spool ตกกระสูบตัวนี้นะครับ ในราคาเซตละ 160 บาทเท่านั้น โอ้คุ้มมากครับ งานออกแบบมาได้ดีมาก ตัวเบ็ดค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ตรงนี้คู่หางนี่เป็นพลาสติก ดึงดูดความสนใจของปลานะครับ split ring แข็งแรงมาก งานเก็บมาเรียบร้อยมากนะครับ ตัวนี้อยากให้มีติดกล่องเอาไว้กับเหยื่อ spool ของฟอร์เต้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ